มื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูเจริญอาหารข้าวหมดกล่องอีกแล้วจ้า อู้ยเมนูคิดอยากเนาะจ้า คิดอยากกินแจ่วแจ่วว่าซั้นก็เลยจัดเมนูนี้ไปเลยจ้า เมนูนี้ก็ว้ายแบมแบมก็กินนำได้จ้า ปลาก็มีสองตอนเหลือปลานิลอยู่สองตอนกับผักของย่าจ้า ป๊าดบักน้ำสะออนคักหน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่แน่กับบักบวบเนาะจ้า อีแม่ก็จะเฮ็ดหน่วยน้อยนั่นแหละ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังว่าติสินึ่งปลาจ้า นึ่งปลาตำแจ่ว ปลานิลก็เหลืออยู่แค่สองตอนก็เลยว่าสิทอดปลาแห้งจ้า ปลาแห้งก็ได้มาจากย่าละจ้า ปลาดุกตากแห้งเนาะก็เลยว่าสิทอดใส่กินนำกันเบิดนั่นล่ะจ้า สิเฮ็ดแต่ปลานิลสองตอนก็ย้านบ่พอกันกิน ถ้าว่าเป็นเมนูนึ่งปลานี่บ่ต้องผักหลายๆเนาะจ้า ผักเฮามีส่ำนี้ผักปลอดสารจากสวนคุณย่าเองจ้า ก็ใส่ส่ำมีนี่ล่ะเนาะ อีแม่ก็บ่ได้ไปซื้อหยังเพิ่มเติมจ้า หลังจากนั้นก็เตรียมข้าวเตรียมเครื่องเลยล่ะจ้า สินึ่งปลาเนาะ เตรียมข้าวเตรียมเครื่องแล้วแล้วอีแม่ก็สิมาปรุงปลาจ้า ปรุงก็สิบ่ปรุงอีหยังมากมายเนาะ ก็สิมีรสดีจ้า แล้วก็ซอสฝาเขียว อีแม่ก็จะใส่เกลือจักนิดจักเล็กจักน้อยนะจ้า เพิ่มความนัว แล้วก็คนคลุกเข้าคุลุ่นคุเล่เข้ากันจ้า ปลาสองตอนนี่ก็กินได้เบิดซุคนล่ะ ปลาหนึ่งนี่ก็สิเฮ็ดให้คนน้อยพุ่นละ ส่วนผู้ใหญ่ว่าติก็กินปลาทอดไปเลยจ้า หลังจากที่เฮาหมักปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ใส่หม้อนึ่งไปเลยจ้า ดับคาวด้วยตะไคร้แล้วก็ใบบักกูดเนาะ แล้วก็เอาผักที่เฮามีนั่นล่ะใส่ลงไป ว่านึ่งปลาเนาะต้องขาดบ่ได้แจ่วแจ่วเนาะจ้า แจ่วนี่ถ้าอู้ยถ้าได้ตอนปลาแดกปลาร้านี่เนาะจ้า เป็นตอนนี่บู๊ยสุดยอดความแซ่บเลยเด้อจ้า ผู้ใดล่ะมักคือกันแน่ตะกี้ตะก่อนน่ะบ่โอ้ยอีแม่คือสิมักกินจ้า นึ่งปลาอีแม่ละว่าข้าวซุมื้อนี่บ่โอ้ยมาโลดจ้า นึ่งปงนึ่งปลาตำแจ่วนี่บู๊ยสุดยอดแล้วจ้า หลังจากนั้นก็สิมาเตรียมเครื่องจ้า เตรียมเครื่องหยังว่าติสิเฮ็ดแจ่วจ้า โอ้ยหอมแดงนี่หอมแดงอันนี้ยามใดปอกยามใดก็น้ำตาหีน้ำตาย้อยเอาโลดเนาะ ปอกไปนำก็ไห้ไปนำเอาโลดหมู่เจ้า เฮ็ดกับข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ โอ้ยปอกหอมแดงนี่ก็บ่เคยแพ้จักเทื่อ แต่ว่าเป็นหอมแดงอันนี้จั่งใดปอกยามใดก็ได้ไห้ยามนั้นมาเหลียวมาเบิ่งบัดนี้นึ่งปลาเฮาก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า อู้ยถ้าไผอยากผักสุกกว่านี้เฮาก็นึ่งต่อได้เนาะ หลังจากนั้นอีแม่ก็สิตั้งน้ำจ้า ใส่จักนิดจักหน่อยเพื่อที่เฮาจะมาคั่วนะจ้า คั่วไอ้บักพริกกับไอ้หัวหอมเฮานั่นจ้า คั่วจนว่าสุกพุ่นล่ะ จนว่ากระทะจนว่าไหม้หม้อพุ่นล่ะจ้า หลังจากเฮาคั่วบักพริกแล้วแล้วจนว่าพอใจแล้วเนาะจ้า เฮาก็สิเอามาตำเลย อีแม่ก็สิตำบักพริกก่อนนะจ้า แนวมันตำยากก่อนเนาะจ้า ตำจนว่ามุ่นพุ่นล่ะ แจ่วเฮามื้อนี้ก็บ่มีบักเขือทงบักเขือเทศบ่มีจ้า มีแต่บักพริกกับหอมแดงนี่แหละ เอาเอาเอาส่ำนี้ก็แซ่บละละ ตำบักพริกแล้วแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปตำนำเนาะจ้า ตำจนว่ามุ่นจนเฮาได้ที่แล้วเฮาก็ปรุงรสชาติเลยจ้า ใส่ผงนัวลงไปป๊าดใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็น้ำปลาร้าจ้า สองสิ่งสองอย่างนี่ล่ะจ้า ขาดบ่ได้ถ้าได้ปลาร้าตอนนี้ปื้ยได้ฉีกปลาร้าสุดยอดเลยล่ะจ้า มามาก็คลุกเคล้าคนโคเล่โคเล่ให้เข้ากันก็ลองซิมเบิ่งเนาะจ้าถ้าซิมเบิ่งแล้วแซ่บแล้วก็โอเคเลยจ้าจะเติมน้ำต้มไปอีกจักนิดจักหน่อยก็พอเนาะจ้าตำแจ่วแล้วแล้วก็บ่แล้วเหลือทอดปลาจ้าเลี้ยวมาเบิ่งทอดปลาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยจ้าก็ทอดปลามีนี่ล่ะปลาก็มีอยู่สี่ห้าโตวนี่ล่ะจ้าอีแม่ก็จะทอดเบิดเลยเนาะก็สิกินน้ำแจ่วนี่ล่ะเบ้อทอดปลาตำแจ่วหนึ่งปลาลวกผักโอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดคิดอยากคือกันแน่เมนูนี่เว้ยบอกเลยนะว่าสุดยอดได้กินแล้วลุกออกจากหม้องบ่ได้เลยแหละข้าวเบิดกล่องเบิดหม้อแท้ๆล่ะมามามาทุกสิ่งทุกอย่างกันแล้วแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ามาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันจ้าแต่งผ้าข้าวแล้วแล้วแล้วจะรออะไรแหละจ้าป๊าดก็คุยแจ่วเป็นอันดับแรกเลยจ้ามื้อนี้ก็จะกินกับทอดปลาเนาะส่วนหนึ่งปลาก็จะให้คนน้อย